จากตัวจับเขาค่ะ นี่ เอ๊ะ ตัวจับก็ธรรมดานี่ไม่มีอะไรไม่ใช่ค่ะ ดูดีๆนะคะว่าบริเวณด้ามจับตัวนี้เขาจะมีเรียกได้ว่าการออกแบบให้เหมาะกับสรีระเวลาการตอกนะคะ อย่างเช่นคุณตอกปะคือมันทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบให้มันมีปุ่มวางมือเนาะมันทำให้เหมาะกับสรีระในการทำงานนั่นเองนะคะขึ้นรูปด้วยวิธีการหล่อทั้งหมดเลย คือจะไม่มีตัวไหนที่มาประติดประต่อกันทั้งสิ้น คือหล่อเหล็กทั้งชิ้นเป็นค้อนนั่นเองสำหรับตัวนี้ก็คือตัว 16 ออนนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือเอ๊ะค้อนแล้วยังไงต่อนะคะ สมมติเวลาคุณใช้ค้อนเนี่ยบางทีต้องใช้งัดตะปูใช่ไหมคะ ปกติค้อนทั่วไปใช้บริเวณตัวนี้งัดใช่ไหมคะ แต่เราเพิ่มมาให้ค่ะบริเวณด้านข้างตัวนี้ สามารถงัดตะปูได้และก็สามารถงัดได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ก็คือแค่ตรงนี้เองนี่ ตัวนี้เรามีแม่เหล็กค่ะ ตัวนี้เอาตะปูนะคะ มาไว้ตรงแม่เหล็กตัวนี้ คุณสามารถตอกค้อนด้วยมือเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็เจาะลงแล้วก็ตอกเลยนะคะ ก็คือเป็นนวัตกรรมค้อน 16 ออนของ WORKPRO และ
Work ทุกงานซ่อมโปรทุกงานช่าง เครื่องมือ WORKPRO